เอาเลยครับคุณผู้ชมครับวันนี้แข่งแมตช์แตกอีกแล้วระหว่างสาวไทยเราพบกับทีมชาติญี่ปุ่นรอบ 16 ทีมสุดท้าย ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นเกมสำคัญมากที่เราต้องเทบทหน้าตักมีแท็กติกอะไรเนี่ยงัดมาใช้ให้หมดและสิ่งที่มันพีคไปกว่านั้นครับก็คือสถิติกับการเล่นวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกสาวไทยเราแซงญี่ปุ่นเกือบทุกสถิติ 90% และอีกหนึ่งเรื่องราวครับที่จะไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือนักกีฬาจากทั่วโลกออกมาชื่นชมว่าโอ้โหฉันจะไม่มีวันลืมกรุงเทพไม่มีวันลืมประเทศไทยในการเป็นเจ้าภาพครั้งนี้มันสุดยอดจริงๆแต่ทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นนั้นติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอกันอีกเหมือนเดิมในคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับวอลเลย์บอลสาวไทยเราครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงเพราะจะเป็นการแข่งขันรอบ16ทีมสุดท้ายระหว่างทีมชาติไทยของเราพบกับทีมชาติญี่ปุ่นซึ่งก็เป็นบิ๊กแมตช์ของเอเชียและก็เป็นบิ๊กแมตช์ของโลกเลยก็ได้อย่างที่รู้กันนะครับทั้งไทยแล้วก็ญี่ปุ่นนั้นรูปแบบการเล่นเนี่ยมันคล้ายกันมากๆโดยจะเน้นไปที่ความเร็วและก็แท็กติกเป็นส่วนใหญ่ซึ่งก่อนที่จะเริ่มการแข่งขันครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงรูปแบบการเล่นของสาวไทยเรากันก่อนครับที่โค้ชออกมาเปิดเผยชัดเจนเราเตรียมไว้อย่างละเอียดรอบคอบมากเพื่อรับมือกับญี่ปุ่นโดยจะเน้นไปที่การวางรากฐานสำคัญของเกมก็คือการเสิร์ฟต้องเสิร์ฟให้มีคุณภาพและก็เสิร์ฟตัดเกมรุกให้ได้มากที่สุดซึ่งหนึ่งสิ่งเลยที่เราประมาทไม่ได้ก็คือระบบการเล่นทั้งเกมรับและก็เกมรุกโดยเฉพาะเกมรับเนี่ยโอ้โหต้องรับมือกับการบุกที่หนักหน่วงของทั้งซาโตะของทั้งวาดะซึ่งเรื่องนี้ทางสตาฟของเราก็มีการศึกษาอย่างรอบคอบนะครับวิจัยอย่างละเอียดมากๆนะจากหลายนัดที่ผ่านมาว่าพอญี่ปุ่นรับบอลแรกเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะไปจ่ายให้ใครจ่ายหัวเสาหรือว่าจ่าย3 เมตรกลางหรือว่าจ่ายบอลเร็วจังหวะแบบไหนที่เขาชอบจ่ายคือวิเคราะห์ถึงขนาดนั้นเลยแล้วก็ย้อนกลับไปถึงนัดที่เราสามารถชนะญี่ปุ่นได้2-0 เกมเพื่อดึงเอาจุดแข็งของเกมนั้นครับนำมาปรับใช้ในการเจอญี่ปุ่นวันนี้ด้วยแบบที่ว่าครบถ้วนครบทุกประเด็นครบทุกอย่างแล้วนอกจากนี้เนี่ยยังมีการเตรียมแผนสำรองไว้ด้วยเพื่อรับมือกับทุกสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นในสนามโดยผลการแข่งขันที่ผ่านมาครับญี่ปุ่นก็ถือว่ามีฟอร์มที่ค่อนข้างดีเลยนะสามารถเอาชนะแคเมรูนในเกมแรก 3-0 เซตเอาชนะยูเครน 3-2 ทั้งที่ถูกนำก่อน 2-0 เอาชนะเซอร์เบีย 3-1 เซตซึ่งเซอร์เบียก็เป็นอันดับที่ 8 ของโลกนะครับแต่ด้วยเรื่องของวิธีการเล่นเนี่ยญี่ปุ่นเขาจะมีความเหนียวแล้วก็มี performance ที่ดีกว่าบวกกับขาดบอสโควิดไปด้วยเนี่ยทำให้เซอร์เบียเกมรุกค่อนข้างจัดจ้านน้อยลงส่วนฝั่งสาวไทยเรานะครับ3เกมในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยก็ถือว่ามีฟอร์มการเล่นที่ประทับใจชาวไทยแล้วก็ประทับใจ FIVB มากๆอย่างเกมแรกครับเราก็ชนะอียิปต์ 3-1 เกมที่ 2 ชนะสวีเดน 3-0 พลิกล็อกมากๆและก็เกมที่ 3 เราไปแพ้เนเธอร์แลนด์ 3-2 แบบที่หืดขึ้นคอนะครับเนเธอร์แลนด์ก็เกือบแพ้เช่นเดียวกันซึ่งก็เลยทำให้เข้ารอบมาด้วยการเป็นอันดับ 2 ของตารางโคจรมาเจอกับญี่ปุ่นอันดับ 1 ของตารางสถิติในการเจอกันก่อนหน้านี้นะครับญี่ปุ่นก็เอาชนะเราไป 4 ครั้งเราชนะไป 1 ครั้งกับ 5 เกมหลังสุดโดยการชนะครั้งล่าสุดสาวไทยเราก็เป็นการชนะในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย ที่เราชนะไปได้ 3-2 เซต และก็การแข่งขันเนชั่นลีกที่ผ่านมาครับแบบหมาดๆเลยเราก็นำไปก่อน 2-0 แต่ไม่สามารถปิดเซตได้ก็เลยกลับมาแพ้ญี่ปุ่น 3-2 แต่ว่าสำหรับเกมนี้เนี่ยสาวไทยเราทุกคนเลยอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ 100% แทบจะไม่มีปัญหาการบาดเจ็บใดๆและก็ยังคงลงเล่นในบ้านของไทยเราด้วยถือว่ามันเป็นปัจจัยสำคัญที่สร้างความได้เปรียบมากๆแล้วมันอาจจะเป็นประวัติศาสตร์ก็ได้ที่เราจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้สำเร็จเพราะในสถิติการเล่นชิงแชมป์โลกครั้งนี้ครับไม่ว่าจะเป็นสถิติการทำแต้มสูงสุดเกมรุกยอดเยี่ยมการเซตยอดเยี่ยมหรือแม้แต่การเสิร์ฟยอดเยี่ยมเนี่ยสาวที่เราสามารถพลิกแซงญี่ปุ่นได้ทุกสถิติเลยนี่แหละครับมันเป็นปัจจัยสำคัญและก็อาจจะเป็นคีย์หลักเลยนะที่ทำให้เรามีความมั่นใจเพราะด้วยสถิติของผู้เล่นเนี่ยเราไม่ได้เป็นรองเลยประกอบกับรูปแบบการเล่นภายในทีมแล้วก็ความเข้าใจเนี่ยมันก็น่าจะเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดแล้วเหมาะสมทุกประการกับการเจอกับญี่ปุ่นรอบนี้โดยสถิติผู้เล่นที่ทำแต้มสูงสุดนะครับก็เป็นฝั่งพิมพิชยาที่ทำไป62คะแนนกับการเล่นเพียงแค่3เกมซึ่งญี่ปุ่นเนี่ยก็มีอิชิกาวะนะครับอันดับ8ที่ทำไป59คะแนนคือมีแค่2คนเท่านั้นนะครับที่เป็นคีย์หลักทำแต้มสูงสุดที่9กระโดดขึ้นมานอกจากนั้นเนี่ยฝั่งของญี่ปุ่นก็จะมีวาดะบ้างมีโยชิโนะซาโตะบ้างฝั่งไทยเราก็มีทัดดาวมีศศิภาพรที่พอจะสูสีคู่ขี้กันหน่อยส่วนอีกสถิติหนึ่งครับก็เป็นการทำแต้มจากการโจมตีนะครับซึ่งก็ยังเป็นพิมพิชยาที่ทำไป55คะแนนส่วนฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยก็เป็นอิชิกาวะที่ทำไป52คะแนนยังมีในเรื่องของสถิติการเสิร์ฟครับการเสิร์ฟเนี่ยเราอาจจะเป็นรองญี่ปุ่นนะเพราะเซกิตัวเซตของญี่ปุ่นเนี่ยเสิร์ฟดีมากนะครับเสิร์ฟไปได้ถึง5คะแนนส่วนให้เราเป็นศศิภาพรครับเสิร์ฟ ace ไปทั้งหมดเนี่ย3คะแนนและก็ตามมาด้วยวิมลรัตน์ที่เสิร์ฟเท่ากัน3คะแนนถือว่าสถิติการเสิร์ฟเรายังเป็นรองญี่ปุ่นอยู่นะครับญี่ปุ่นก็อันตรายเลยในเรื่องของการเสิร์ฟแล้วตัดเกมรุกดีมากส่วนอีกหนึ่งสถิติที่เราถือว่าโดดเด่นมากๆนะครับก็เป็นสถิติการเซตบอลยอดเยี่ยมซึ่งก็เป็นพรพันธ์เกิดปราดครับที่จ่ายบอลสำเร็จไป117ครั้งอยู่อันดับที่3ของโลกเป็นที่เรียบร้อยส่วนฝั่งญี่ปุ่นก็เป็นเซกิแหละครับที่จ่ายบอลทั้งหมดเนี่ย80ครั้งห่างกันเยอะมากแล้วก็อยู่อันดับที่9ของโลกยังรวมไปถึงการขุดบอลนะครับการขุดบอลยอดเยี่ยมเนี่ยอันดับ3ของโลกเป็นไทยเรานะครับก็คือปีนุชแป้นน้อยที่ขุดบอลไปทั้งหมดเนี่ย40 ครั้งสำเร็จไป 70% ถือว่าเปอร์เซ็นต์สูงมากนะครับสูงกว่าอันดับ1ของโลกด้วยซ้ำส่วนฝั่งของญี่ปุ่นการขุดบอลของพวกเขาอยู่ในอันดับที่ค่อนข้างน้อยนะครับก็เป็นอิชิกาวะส่วนใหญ่ก็โดนเสิร์ฟตัดเกมรุกที่ขุดบอลไปเพียงแค่31ครั้งเท่านั้นนี่แหละครับอาจจะเป็นจุดแข็งของเราก็ได้ในการเจอกับญี่ปุ่นรอบนี้แต่อีกหนึ่งสถิติที่เราต้องระวังไว้เลยก็คือการรับบอลแรกที่ญี่ปุ่นนั้นอยู่อันดับที่2ของโลกนะครับเป็นอิชิกาวะที่รับบอลแรกสำเร็จเนี่ย31ครั้งเลยส่วนสาวไทยเราเองก็เป็นชัชวรโมกศรีครับอยู่อันดับที่15ของโลกนะรับบอลแรกสำเร็จเนี่ย15ครั้งผิดพลาดไปเพียงแค่3ครั้งเท่านั้นนี่ก็คือเรื่องราวสถิติก่อนเกมที่ผมนำมาเล่าให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันนะครับอย่างที่บอกแหละเกมวันนี้เนี่ยมันเป็นเกมที่สำคัญมากนะครับญี่ปุ่นเขาก็มาด้วยฟอร์มที่ค่อนข้างกระท่อนกระแท่นนะแต่อยู่ในมาตรฐานเดิมไม่ได้มีความโดดเด่นหรือว่าไม่ได้ด้อยกว่าเดิมเลย ส่วนสาวไทยเรามันแตกต่างกันชัดเจนนะครับคือมีฟอร์มที่กระโดดขึ้นมาแบบเยอะมากจากการแข่งขันเนชั่นลีกจากการแข่งขันทัวร์นาเมนต์หลายรายการก่อนหน้านี้เรากระโดดขึ้นมาเยอะแล้วมันก็เหมือนเป็นสิ่งบอกเหตุว่าวันนี้อาจจะล้มญี่ปุ่นก็ได้หรือไม่ล้มเนี่ยอย่างน้อยๆน่าจะสูสีคู่คี่แล้วก็เล่นกันอย่างเมามันในรอบ16ทีมสุดท้ายนะครับแย่งกันเข้าสู่พื้นที่รอบ8ทีมสุดท้ายให้ได้แล้วเนื่องด้วยตอนนี้สาวไทยเราก็ถ้าเกิดชนะญี่ปุ่นได้เนี่ยอันดับโลกของเราอาจจะพุ่งกระฉูดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการชนะ 3-2 3-1 หรือว่า 3-0 ชนะ 3-2 ครับเราจะบวก16คะแนนชนะ 3-1 เราจะบวก19คะแนนชนะ 3-0 เราจะบวกไป22คะแนนยิ่งตอนนี้ตั๋วหมดไปแล้วเรียบร้อยก็ยิ่งทำให้กำลังใจเต็มเปี่ยมกำลังใจล้นสนามกันเลยส่วนรายชื่อผู้เล่นการแข่งขันในวันนี้ครับโค้ชก็ยังเลือกใช้ลิโบโรคู่เดิมนะปิยนุชแป้นน้อยกับจิดาภาซึ่งเดี๋ยวเรามาไล่เรียงรายชื่อผู้เล่นสาวไทยเรากันหน่อยตัวเซตยังคงเป็นพรพันธ์เกิดปราดครับส่วนตำแหน่งหัวเสาก็มียูฟ่าดลพรสศิบาพรจันทวิสูตรอัจราพรคงยศชัชวรโมกศรีตำแหน่งมิดเดิลบล็อกครับก็มีทัดดาวนึกแจ้งหัตถยาบำรุงสุขวิมลรัตน์ธนพันธ์ตำแหน่งบีหลังครับก็เป็นธนชาสุขสดยืนคู่กับพิพิชยากกรามตัวเซตก็มีพรพันธ์กับณฐานิชาใจแสนและก็ลิโบโรยังคงเป็นปิยนุชกับจิดาภาและฝั่งของญี่ปุ่นครับมาแบบจัดหนักจัดเต็มตัวหลักเนี่ยมากันครบครันทั้งยูกิโกะวาดะโยชิโนะซาโตะหรือแม้แต่ฮารุโยะชิมามุระซึ่งยังรวมไปถึงอิวาสกะด้วยแต่ละคนก็รูปร่างไม่ต่างกันเท่าไหร่ Head to Head เนี่ยยังไม่เคยเจอกันเลยกับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกรอบนี้จะเป็นครั้งแรกในทัวร์นาเมนต์นี้เอาล่ะมาต่อกันอีกเรื่องนึงครับเราพูดถึงก่อนเกมไปแล้วมาพูดถึงบรรยากาศหลังจากจบเกมตลอดทั้งประเทศไทยของเราเลยในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกซึ่งก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่ายอดการเข้าชมเนี่ยมันสูงมากๆสูงกว่าหลายประเทศที่จัดทัวร์นาเมนต์รายการชิงแชมป์โลกแล้วสาวไทยเราถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของการจัดแข่งขันครั้งนี้เลยครับที่ได้กำไรมามากกว่า 800% โดยล่าสุดครับมีการเปิดเผยยอดผู้เข้าชมออกมาในรอบแบ่งกลุ่มทั้ง4จังหวัดก็ทั้งกรุงเทพโคราชเชียงใหม่ภูเก็ตโดยสถิติที่ออกมาครับมากถึง 125,000 คนโดยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย 2,613 คนต่อนัดเลยทีเดียวกับรอบแบ่งกลุ่มของการแข่งขันเท่านั้นนะครับแล้วมาถึงรอบ final 16 ทีมเนี่ยมันก็ยิ่งจะเต็มสนามมากขึ้นไปอีกโดยสิ่งที่ขาดไม่ได้ครับก็เป็นเสียงชื่นชมจากนักกีฬาจากต่างประเทศโดยเฉพาะเยอรมันเอยสวีเดนเอยยังออกมาชื่นชมพูดถึงความประทับใจอย่างต่อเนื่องกับการเป็นเจ้าภาพของไทยเราในครั้งนี้คนแรกที่ผมจะไล่เรียงมานะครับก็เป็นนักกีฬาเยอรมนีออกมาโพสต์แบบซาบซึ้งใจการเป็นเจ้าภาพของภูเก็ตกับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกในครั้งนี้เนี่ยฉันจะไม่มีวันลืมเลยซึ่งก็เป็นอันนาโพกานีตัวรับอิสระทีมชาติเยอรมนีครับหลังจากจบการแข่งขันรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยก็ได้ออกมาโพสต์ผ่านช่องทางส่วนตัวนะครับบอกว่าพวกเราทุ่มเททุกอย่างไว้ในสนามแล้วและก็จบอันดับที่2ของกลุ่มขอบคุณภูเก็ตและก็ขอบคุณแฟนๆชาวไทยทุกคนมากเลยคุณคือเหตุผลที่ทำให้ชิงแชมป์โลกครั้งนี้เป็นความทรงจำที่ไม่มีวันลืมก็เป็นทีมชาติเยอรมันนะครับผ่านเข้ารอบ16ทีมพบกับอิตาลีในวันที่30สิงหาคม ส่วนอีกประเทศหนึ่งครับก็เป็นสวีเดนอย่างอิซาเบลล่าฮาร์กก็ยังออกมาโพสต์อีกแล้วนะครับพูดถึงความประทับใจในการเป็นเจ้าภาพสาวในเราครั้งนี้ด้วยนะครับก็บอกว่าสิ่งที่เมื่อไม่กี่ปีก่อนเนี่ยเรายังได้แค่ฝันแต่ว่าวันนี้กลายเป็นความจริงแล้วเมื่อเราได้ลงเล่นศึกชิงแชมป์โลกครั้งแรกในประวัติศาสตร์ฉันจะภูมิใจในทีมนี้ตลอดไปและก็ขอบคุณกรุงเทพมากๆขอบคุณเป็นพิเศษสำหรับแฟนๆชาวไทยที่สุดยอดจริงๆที่มอบกำลังใจอันน่าเหลือเชื่อส่งความรักกลับไปหาทุกคนเช่นเดียวกันนี่เป็นอิซาเบลล่าฮาร์กนะครับเป็นน้องสาวแต่ว่าคนพี่สาวเนี่ยที่อยู่ในตระกูลฮาร์กเดียวกันก็ได้ออกมาโพสต์เหมือนกันบอกว่าชัยชนะในการแข่งขันชิงแชมป์โลกครั้งแรกของทีมเราขอบคุณกรุงเทพมากสำหรับประสบการณ์ที่แสนพิเศษนี่คือสิ่งที่ฉันจะไม่มีวันลืมเลยและก็ขอบคุณแฟนๆนะที่มาส่งกำลังใจให้กับพวกฉันยังมีอีกนะครับยังไม่ได้หมดเพียงแค่นี้ก็ยังมีผู้เล่นจากเยอรมันอีกคนหนึ่งครับชื่อว่าอันไมเออร์ก็มีการโพสต์ข้อความเป็นภาษาไทยนะบอกว่าขอบคุณภูเก็ตสำหรับการ support และก็การต้อนรับที่อบอุ่นพร้อมกับมีข้อความบอกต่อนะครับบอกว่าแม้ว่าจะปิดท้ายด้วยความพ่ายแพ้ที่ทั้งเจ็บปวดปนหวานแต่ตลอด10วันที่ผ่านมาเนี่ยเป็นช่วงเวลาวอลเลย์บอลที่สุดยอดมากๆและฉันเองก็จะตื่นเต้นกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปนี่แหละครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้แฟนชาวไทยเราใจฟูกันได้เลยในการเป็นเจ้าภาพครั้งนี้ตลอดทั้ง4จังหวัดเนี่ยมันมีเสียงชื่นชมเยอะมากๆนะครับซึ่งไม่ได้มีเพียงแค่ 3-4 ชาตินี้เท่านั้นนะครับทั้งเคนยาทั้งหลายๆชาติเนี่ยก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าการเป็นเจ้าภาพของไทยเรานั้นมัน Amazing ที่สุดของโลกแล้วแค่นั้นก็ยังไม่พอเราสามารถทำกำไรได้ด้วยเนี่ยอันนี้แหละครับมันเป็นสิ่งที่ FIVB ถึงกับต้องออกมาชื่นชมเลยว่าการจัดงานครั้งนี้เนี่ยมันสุดยอดและก็เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังจริงๆก็ยังไงรอติดตามอัปเดตความคืบหน้ากันต่อเนื่องได้และก็มาพบกันหลังจากจบเกมผมเชื่อเหลือเกินว่านักกีฬาไทยทุกคนมีความกระหายชัยชนะมากในเกมนี้และรอล้างตาญี่ปุ่นได้ทีเดียวเลยรอชมกันนะครับห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงเอาล่ะในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับวอลเลย์บอลสาวไทยเราแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย